สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้มาเมนูของเฮาพี่น้อง กินข้าวกับลูกสาวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กะ
ママ、綺麗だよ。
うん、綺麗になったね。
うん。
うん、สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
สบายดี สบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะพี่น้อง เมนูของเฮากะสิเป็นตำหัวบัวพี่น้อง เพราะว่าซื้อมาหลายมื้อละ มื้อนี้ก็คิดอยากกินตำหัวบัวพี่น้อง แล้วก็จะมีอันข้าวโขบพี่น้อง ข้าวโขบเอามาแต่นำหมู่เวียดนามคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง เอามาทอด แล้วก็ทอดซี้นหมูพี่น้อง กินกับไอ้ข้าวแล้วก็ตำหัวบัวเนาะพี่น้อง กินแบบบ้านๆเฮาพี่น้อง แซ่บ มาลงมือนำกันพี่น้อง หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง มีบักเขือกินกับ ใส่บักเผ็ดหน่วยเดียวคือเก่าพี่น้อง กินข้าวเที่ยงพี่น้อง ก็จะมียอดกฐินนำพี่น้อง ยอดกฐินก็สิป่งนำก็สิบ่ทันคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนั้นยอดไอ้ผักโหระพาไปเบิดแล้ว แซ่บอีหลีพี่น้อง กินกับไอ้ใบขิงก็มีพี่น้อง ลองกินกับใบขิงเบิ่ง จะออกรสชาติแบบใด ครั้งแรกพี่น้องกินกับใบขิง กับใบขิงก็แซ่บเข้ากันอยู่พี่น้อง ลองเอาไปตำกินเบิ่งเด้อพี่น้อง เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายหรอก ก็ใส่หมากพริก ปลาแดก แป้งนัว คือเฮาตำไอ้หมากหุ่งทั่วไปนี่ล่ะพี่น้อง ทอดหมูข่อยก็อยากออกใหม่ๆแหน่หน่อยนึงพี่น้อง มื้อนี้นางพักโรงเรียน ก็เลยได้อยู่นำแม่ ได้เข้ากล้องนำแม่พี่น้อง คิดว่าสิได้กินคนเดียว ถ่ายคลิปคนเดียวบ่ว่าซั่น ว่าสิไปส่งโรงเรียนอยู่ ตื่นเช้าขึ้นมา ถามว่าไปโรงเรียนบ่ลูก บ่ว่าซั่น พอดีกะแม่ก็พักเวียกนำเนาะ ก็เลยได้อยู่นำกัน หาคลิปมาลงบัดนี้พี่น้อง ก็คิดหาว่าสิถ่ายคลิปหยังน้อมาลงมาให้พี่น้องเบิ่งซั่นดอกอะ <laughs> ก็เลยได้อันเมนูตำหัวบัว ผักแป้นก็มีพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นผักแป้นเนาะ ญี่ปุ่นเขาเอิ้นนี่ล่ะ กลิ่นมันก็คือกันกับไอ้หัวกระเทียมเนาะ คือกัน แซ่บเข้ากันอยู่พี่น้อง มะเขือ มะเขือใหญ่นะพี่น้อง ลองมากินเข้ากันบ่ เข้ากันอยู่พี่น้อง จะมีมะเขืออันม่วงแล้วก็มะเขือขาว แล้วก็มะเขือม่วง อยู่ไสล่ะ มะเขือม่วงเฮา นี่เด้ อันนั้นนุ่มๆเลยพี่น้อง หอม อันนั้นกรอบนำ หวาน ปลูกเองอยู่ในสวนนี่ล่ะพี่น้อง ปลูกก็พอได้กินอยู่ หิวข้าวอะ ตำหัวบัวกินกับข้าว มันจะกลิ่นหอมอันนั้น หัวอันนั้น หัวสิงไค ใส่หัวสิงไคนำพี่น้อง ตำหัวบัว หน้าตามันจะออกแบบบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง เพราะว่าเป็นคนกินบ่เผ็ด <laughs> ใส่บักเผ็ดหน่วยเดียว ตาก็บ่เผ็ดพี่น้อง เบิ่งเฉยๆ <laughs> บ่แดงบ่จี๊ดบ่จ๊าดอิหยังดอก กินเผ็ดหลายก็แสบท้องนะพี่น้อง มะเขือม่วงนี่นะ เฮาเอาไปย่าง ไปย่างแล้วก็มาอันนั้น กินกับโชยุ แล้วก็ป่นในโซงะใส่ขิง แซ่บพี่น้อง แบบมันหวานๆนะ ลูกสาวก็สงสัยก็อยากนอนแล้วล่ะ เที่ยงแล้วเด้ บ่ายโมงแล้ว ปกติเพิ่นอยู่โรงเรียนเพิ่นนอนแล้ว เพราะว่าอันอยู่โรงเรียนต้องนอนเป็นอันเวลาเนาะ เวลากินข้าวแล้ว เวลากินข้าวแล้วแล้วกะเพิ่นก็ให้นอนเนาะ ข้าวเที่ยงประมาณ 11 โมงครึ่ง 12 โมงนี่ก็ให้นอน 12 โมงครึ่งนี่ให้นอนพี่น้อง 12 โมงหา 12 โมงครึ่ง แล้วก็จะให้ตื่น แล้วแต่ว่าเด็กน้อยหั่นสินอนเหิงปานใดนะ อย่างต่ำก็ให้นอนชั่วโมงหนึ่งหรือว่า 2 ชั่วโมงพี่น้อง ตอนนั้นก็คือแบบว่า คุณครูก็สิมีเวลาพักผ่อนอยู่ บางคนบางเด็กน้อยเพิ่นก็นอนแค่ 30 นาที คือลูกข่อยนี่ นอนกลางเว็นน่ะ บางมื้อก็นอนชั่วโมงหนึ่ง บางมื้อก็นอน 30 นาที คุณครูว่า ตื่นขึ้นมาเล่นคนเดียวว่าซั่น หมู่หั้นนอนอยู่ มีแต่ลูกข่อยตื่นขึ้นมาเล่นกับคุณครูว่าซั่น คุณครูว่าสิมีเวลาพักผ่อนจักหน่อยก็บ่มี แบบว่านักเรียนนอนเนาะ เด็กน้อยนอนแล้ว คุณครูก็จะมาเขียนสมุด เขียนปึ้ม ว่ามื้อนี้ลูกเจ้าเฮ็ดหยังแหน่ เล่นหยังแหน่จั่งซี้นะ เพราะว่าตอนเช้าเนาะ เฮาไปส่ง 8 โมงเช้า แล้วก็เพิ่นก็จะให้เล่นกิจกรรมอิหยังอยู่ในหั้น ในระหว่างก่อนเที่ยงจั่งซี้นะ เพราะว่าเพิ่นก็สิมีเวลาเขียนในตอนเด็กน้อยนอน ตอนเที่ยงมาก็เล่นอยู่ในห้องทั่วไปจั่งซี้ วาดรูป วาดหั้นวาดนี่ กิจกรรมคือเก่าหั้นนะ เพิ่นก็เลยต้องได้เขียนแต่ยามนั้น เพราะว่าเด็กน้อยนอนเนาะ จั่งค่อยมีเวลาเขียน แต่ว่าเพิ่นก็อาจสิมีสับเปลี่ยนกันอยู่ เบิ่งเด็กน้อยเนาะ ทุกคน การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ต้องได้มีพักผ่อนชั่วโมงหนึ่ง คือว่าข่อยพักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มาเปลี่ยนเจ้าไปพักชั่วโมงหนึ่ง เหลือจากนั้นก็เฮ็ดกิจกรรมนำกันจั่งซี้นะ กับนักเรียน เบิ่งเด็กน้อยเนาะ เว้าไปเว้ามาคลิปก็ยาวแล้วพี่น้อง กินไปนำเว้าไปนำสู่พี่น้องฟังเนาะ ว่าคิดได้แนวใดก็เว้าออกไปนะพี่น้อง กินไปนำเว้าไปนำแบบนัวหัวม่วนไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามสาวลาวในญี่ปุ่นเด้อพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย